เราต้องรีบทำคะแนนให้ได้มากที่สุด วันแรกของสัปดาห์ มอนออยวะจะดูดิ
ตามหมอด้วยนะ
เป็นไรป่ะ
เอาลินจาคูมันไม่ได้อยู่กับมาร์ตี้อ่ะ
damage 300,000เลยนะพี่ออยไหวเหรอแซมเมอร์แบแบนะแซมเมอร์แบแบนะ
มันต้องเก็บตะแตกก่อน
เอาเดี๋ยวเอาผมรอดูละ ตึกนี้ไม่มีใครเข้าไปยุ่งนะพี่ออยเข้าไปยุ่งคนเดียวนะนู่นมันอยู่ข้างในนู่นสุด
เออ
ไอ้เหี้ยดูมันกลุ่มเอาเดี๋ยวเดี๋ยวมึงมาให้กูเก็บตะแตกก่อนมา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 
นะ เอาดิ นู่นมันอยู่ทางขวามันอยู่ทางขวาเรียบร้อยผมว่า
มามาไอ้สัตว์เดี๋ยวใครอ่ะมาดิ
เรียบร้อย เอาไงวะเนี่ยเฮ้ยยังไหวว่ะยังไหวโอ้โหหมอ
ยังอยู่ยังยืนอยู่ โอ้โหลวง
คนต่อไปเชิญครับ
พี่ผมตาย ผมไปดูดิ พี่ผมอยู่ไหนวะนี่ตรงนี้เลยนี่หมอพี่ผมอยู่ตรงนี้โอเค
นักเลงอะย่อมไม่ข้ามหัวกัน
ไอสัตว์หมอมาแล้วหมอมาแล้วโดนพี่กูเล่นแน่เป็นไง
ล้ม
หมอ
<laughs>
ไปแล้วกู
หมอนี่พี่ผมอยู่ตรงนี้นี่ตำแหน่งนี้ตำแหน่งนี้ เอาแล้
ไอ้หมอ
วหมอมาแล้วมึงโดนพี่กูเล่นแน่
โอ้ยเฮียมันโดดจับสวนทีเดียวหายเลย
เป็นไงเป็นไงพี่ออยเอามันดิพี่เอาพี่ออยเอามันดิพี่ นี่มันอยู่ด้านไหนวะ
เดี๋ยวเพิ่งชุบผมนะผมตายนะ
ติดเวกแล้ว
เอาเฮ้ยตายแล้วเนี่ย
ชิบหายแล้ว โอเคนะนี่อย่างเงี้ย เรียบร้อย ตึงเปรี้ย
คดีพลิกอย่างนี้
ถูกจับแล้ว
คดีพลิกแล้วทีเนี้ย
เอาทางขึ้นทางขึ้น
อ้าว หมอลุกขึ้นมาแล้วหมอ
โอ้ยไม่โดนไล่หลายคน
โอ้ ผมโดนเป็นไงโดนดาบลงเป็นไงนิ่งนิ่งกันหมดเป็นไงอ้าวนิ่งนิ่ง เป็นไงเป็นไงโดนเพลงดาบศักดิ์สิทธิ์
ไปไม่ถึงพระมันวะ
ทำไงทีเนี้ยคดีพลิกนะ
พระมันคุมแล้วอะตอนนี้มันคุมพระมันแล้ว
มันไอ้นี่ไงมันปกป้องพระมันไว้อะ ทำไงทีเนี้ย
เออว่ะแรงจัด
นินจาคูมาแล้วว่ะไอ้นั่นติดพิษตายแน่ ลาก่อน
ไม่ตายขาดทิศหนึ่ง
อุ้ย เฮ้ยกัดหนึ่งกัดหนึ่ง อย่ามายุ่งมึงไปหาหมอ หมออยู่ไหนวะ หมออยู่นี่หมอนี่
เปิดโกเลมเลย
หมอช่วยผมก่อนเอาแล้วหมอขึ้นมาแล้วไอ้ศาสตร์งานนี้มีนัวกูสู้จริงแล้วมา
เอ้ยจะตายจะตายตายแล้วตายแล้วผมฆ่ามาแล้วไอ้
ผมสู้จริงแล้วผมสู้จริงแล้วผมสู้จริงแล้ว เชี่ยงานนี้
พระมันตาย
โอ้ยเชี่ย
มีนัว งานนี้มีนัวโอ้โหดาบผมลงดาบผมลงดาบผมลงมันหยุดนิ่งมันหยุดนิ่งนี่พอดาบลงปุ๊บโอ้โหดาบผมลงดาบผมลงดาบผมลงมันหยุดนิ่งมันหยุดนิ่งนี่พอดาบลงปุ๊บนิ่งมันหยุดนิ่งนี่พอดาบลงปุ๊บนี่เนียนเนียนนี่นิ่งหมดขอแค่ดาบลงนิ่งหมดเป็นไงเป็นไง
ตายพระมันตาย โอ้ย
หูตายเลยผมอะหมอ
เดี๋ยวเดี๋ยว
โดนกูแน่
นิดเดียว
นี่เป็นไง ไงเป็นไง เป็นไง
แรงอยู่นะนินจาครัวโอ้ย
เฮ้ยไม่เดินทันเดินเลย เดินก่อนพี่เดินข้ามมันก่อน
เอาวะล่ะ
เดินไม่ได้ก็ต้องมีคนชุบก่อน
เอาวะล่ะพี่เวท
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้คุณออยมา1-1เดี๋ยวผมไปชกคุณออย
เออ
เออ
มาเลยเอา
เออ
เอาหน่อยวะ
เลยเข้า
เออ
เอาหน่อยวะ
ใจพามันตื่นพามันตื่นพามันตื่น
ชิบหายพามันอยู่ไหนเนี่ย ต้องไปฆ่าพามันก่อนเร็วอุ้ยมันชูเพื่อนมาหมดแล้ว ชิบหายแล้ว เหยียบอะไรกูแล้วอุ้ย ชิบหายแล้วดาบลงดาบลงเป็นไงดาบลงนิ่งหมดเลย เอาชิบหายแล้วทีเนี้ยทำไงทีเนี้ย
เฮ้ยคุณนอนขึ้นแล้วคุณนอนขึ้นแล้ว
ต้องเข้าไปหาพามันก่อน ผมตีพามันอยู่ผมตีพามันอยู่พี่ออยเข้ามาสวนพาให้ผมหน่อย
อุ้ย
ล้มล้มจาคูมาซ้ำ
ชิบหายแล้ว พามันกำลังจะตายติดพิษตายไส้เหี้ยเป็นไง
จาคูมาซ้ำ
ชิบหายแล้ว พามันกำลังจะตายติดพิษตายไส้เหี้ยเป็นไง เป็นไง
ไอ้เหี้ย
เป็นไงเป็นไงให้มันรู้แล้วว่าง
แล้วมันตายแล้วมันตายแล้ว
ดูดิ
ตึงจัดตึงจัดตึงจัด เอาพี่ออยขึ้นมา ผมเข้าไปช่วยให้มาผมรูดมัน ไปพี่นุวิ่งไปเลยเดี๋ยวผมเอาดาบตกใส่มัน
มันล้มอีกรอบ
เป็นไงเป็นไง
ตัวนี้โอเคเจอจาคูแล้ว
เอาติดพิษตายนะมันติดพิษตายนะเอานี่นี่นะช็อตผมดิ เอาไงเอาไงเอาไงเฮ้ยเฮ้ยพี่ออยเออสวยสวย
เดี๋ยว ตั้งหลักกันดีวะ
โอ้โห จังหวะนี้แม่งวินาทีชีวิตว่ะ <laughs> อะไรเองยังมาวิ่งตามอะไรพวกเองอ่ะอยากช็อตให้ช็อตเอาดิอ่ะ เป็นไง
พี่เวทพี่เวท
ช็อตแล้วเดินไม่ได้เป็นไงพอช็อตแล้วติด slow พี่เวทสาวสาวเลยผมเข้า
เอาแล้วพี่เวทยิง
ไปไปก่อน
แล้ว โอ้โหเป็นไงมันโดนดาบแล้วพี่เวทยิงมาเลยมันโดนดาบ3
หนีก่อน
วินี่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 เป็นไง
ยิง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 
โอ้โห
แม่งมันสวนทีเดียวเต็มหลอดเลยนะ
ผมอุตส่าห์เอาแอคคาลิเบิลลงมาให้พี่เวทยิงมัน3
โอ้โหเฮียมันยืนอยู่ตรงนี้
วิเป็นไงฟรีฟรีดีป่ะพี่เวทแอคคาลิเบิลอ่ะ
แต่มันโอ้โหไม่ทันเลยดิ
พี่เวทว่าแอคคาลิเบิลผมแจ๋วว่ะ
มันโดด มันโดดกลับมาเหี้ยเต็มหลอดเลย
นี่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 ผมหนีไปก่อน ทำไงต้องเอาพี่ออยขึ้นมา
เอามาเดี๋ยวมาเดี๋ยว
เฮ้ยครับ
มาคุยกันก่อนไอ้เหี้ยไม่ใช่ตัวนี้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
นี่ผมปาโล่ใส่มันแล้วมันติด slow แล้วผมปาโล่ใส่มันแล้วพี่ออย พี่ออยวิ่งไปเลยพี่ออยวิ่งไปเลยผมจัดการมันเอง
มาเอาตัวนี้ลงก่อน
เออนี่ผมตัดแล้วผมตัดแล้วพี่ออยเข้าเลยผมตัดมันแล้วผมตัดเส้นเลือดใหญ่
เดี๋ยวผมตัดเลือดให้พี่ออยผมตัดเลือดให้
ผมตัดเส้นเลือดใหญ่ไปแล้ว
10 วิ10 วิ10วิ
ผมตัดเลือดให้แล้วผมตัด
โอ้ย
เจ็บ
เลือดให้
ดาบลงดาบลงดาบลงแล้วพี่นูชุบ
เจ็บนะ
ผมตัดเลือดไปแล้ว
ที
โอ้โห
เฮ้ยแพ้
โอ้โห
โอ้วิ่งเข้าไปทำไมเมื่อกี้นี้เหลือ2-2แล้ว
โอ้โห
เต้ยไม่น่าวิ่งเข้าไปเมื่อกี้
แพ้ มัน1-1มัน1-1ยังไม่แพ้เมื่อกี้มัน1-1เลยเหลือแก้แมตช์
มา
เออจะแพ้อะไรมัน1-1อยู่พี่นุ โถ่เอ้ยคือเล่นนานไงพี่นุเลยคิดว่าเป็น2แมตช์ใช่ปะ
ไม่มันไม่น่าแพ้น่าจะจบไปเลย
เออจริงจริงพี่ออยไม่ตั้งใจเล่นอ่ะ
ฆ่าตัวข้างหลังฆ่าตัวข้างหลัง
จาคูโดด เหี้ยละ
สวย
เดี๋ยว
มันไล่ผมมันไล่ผม
สวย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 
ผมไปช่วย
มันไล่ผม
สวยพี่เวทยิงนินจาคูพี่เวทยิงนินจาคูผมเข้าไปเสริมผมเข้าไปเสริมหลักผมเข้ามาซัดมันแล้วผมตุ๋ยตูดมาแล้วจังหวะนี้ผมตุ๋ยตูด
พี่ผม พระมันจะตายพระมันจะตายพี่พระมันจะตาย
ตูด ผมจับไข่มันอยู่นาทีนี้ผมล้วงไข่อยู่
พระมันตาย
เฮ้ยจบไปแล้วเนี่ยทีนี้ไม่สนุกแล้ว
พระมันตายแล้ว นี่ไง
เนี่ยก็จริงจังทีเนี้ยมันก็ไม่สนุกแล้วเนี่ยเป็นเงี้ย นี่รอบอุ่นเครื่องเลยเหรอเนี่ย
ไม่อยากเจอ safe zone กูไม่ได้อยากเจอมึง
ตึงเปรี้ย
จะชนไหมยังไงวะ
ตึงเปีย แบบว่าตึงเปีย ชีวิต โอ้ยตึงเปีย แต่ตั้งใจเล่นซะหน่อยวะ ผมต้องเอาเมาส์ล็อกไอ้เนี่ยอีธาน นินจาไว้อะผมจะได้มองเห็นมัน พี่เวทยิงมันลดนะน่ะแต่พี่เวทสวย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตายตาย พี่เวทยิงมันลดนะน่ะแต่พี่เวทสวย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตายตายอ้าวสวยดิอย่างงี้ชนะดิ ชนะแล้วชนะแล้วตีพาแล้ว พี่เวทอย่าให้พามันขึ้นไปชุบยิงพาไว้ พี่เวททับไว้ทับไว้ ทับไว้
มันขึ้นแล้ว
ผมตีพามันอยู่
มันขึ้นแล้ว
หายแล้วมันขึ้นมาแล้วโอ้โห มันสาวผมแล้วมันสาวผมแล้วพี่มันสาวผมพี่ ตัวยังนี่ ตัวยังมันสาวผมนี่ อ้าวติดสโลนะอ้าวคุณติดสโลนะคุณมาตีผมอ่ะคุณติดสโลนะ เดี๋ยวคุณรอเพื่อนอ้าวเอาใครเป็นที่อะไรตายอีกนะเอาเขาโดนอะไรตายพี่เวท
โดนดี้ยิงโดนดี้สะท้อนนั่นแหละ
เอา ผมไปสะท้อนเขาตอนไหนอ่ะ
มันยิงไปปุ๊บมันติดสะท้อนเมื่อกี้นั่นน่ะเห็นไหมเลื่อนรถนั่นน่ะ
เขายิงตุ๊ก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  เอาดิคุณจะโดดยังไงเอาเพราะผมวิ่งบนอยู่อย่างนี้คุณจะโดดไงเอา ผมวิ่งกลับมาวิ่งผมโดนนี่ผีหลอก ผมโดนผีหลอกผมโดนผีหลอก เอาดิคุณตีเพื่อนมึงนะเอานี่ตีให้ดูนี่ เอาแฟดตายนะตายนะเอา เฮ้ยมันจับผมมันจับผม ผมต้องกดอมตะให้ทันนะเนี่ยถ้าผมกดไม่ทันนี่ผมแตกเลยเนี่ยไฟฟ้าช็อตเนี่ย โอ้โหนั่นไง
หัวแตก
แม่งเอ้ยใส่เหี้ยอะไรมากันก็ไม่อยู่หรอกทีเดียว11 ล้านอ่ะ บ้า แต่พี่เวทยิงมันแตกนะ ไม่นานนะพี่เวท2 วิ 3 วินะ
แต่ต้องอย่าให้ใครโดนสายฟ้ามันนะเดี๋ยวมันดูดเลือดทีเดียวเต็มหลอดอะเดี๋ยว
เอาใหม่ดิพี่เวทไปยิงมาดิพี่เวทไปยิงมาดิเมื่อกี้เริ่มเห็นภาพแล้ว ผมรอดไว้ อันแน่มันจะกระโดดมาใส่ผมพี่เวทสาวมันเลย มันทีเผลออยู่มันทีเผลออยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ถอยออกมาก่อนพี่เวทอย่าไปยืนยิงถอยออกมาก่อนเดี๋ยวมันกลับมา
ไปแล้ว
ชุบโอ้โหนี่ผมปรับไปปามัน
เห็นไหมโอ้โหถอยถอยไอสัตว์ยิงล่วงเลย
แฟดมันยิงใครไม่เข้าหรอกนี่ กลับไปแล้ว ทำไงดีขอแผนหน่อย โอ้ยแหลกอะไรวะเนี่ยโอ้ยแหลกแหลก โอ้ยมันมาแล้ววะพี่เวทมันมาแล้ววะโอ้ยโอ้ย เอ้ยนินจาไม่เกี่ยวดิวะ ตายแฟดตายเลือดผมยังไม่ลดเลยแฟดตายแล้ว เดินไปหากัน เฮ้ยเล่นนี้มันไม่แฟร์นะไม่แฟร์นะคุณมันเล่นเหลี่ยมนินจาผมเนี่ย นี่คุณคิดว่าผมเดินไปฝั่งนู้นใช่ไหมจริงๆคิดถูกแล้วผมเดินมาจริงๆตีนู่นดิ นี่ตีตีตี เฮ้ยตีพื้นสั่นเลยแฟดมาแล้วพี่แฟดมาแล้ว นินจาผีหลอก นี่ไงแฟดตาย
ไอ้แฟดโดนสะท้อนโคตรแรงอ่ะ
แต่เลือดผมยังไม่ลดแม้แต่หนึ่งเลยนะไอ้แฟดตายไปแล้วพี่
อืม
อืม
นี่ผมยังไม่ได้กด skill ด้วยผมเอาไว้กดใส่นินจา แน่อ๋อมีวางพื้น
<laughs>
เฮ้ยมันวิ่งกลับมาทางนู้นเฮ้ย วิ่งกลับมาทางนู้นเอาต
เครียด
มันใบมันใบเอาไอ้แฟตแตก
าย ตายเฮ้ยนั่นแน่นั่นแน่
อย่างนี้เครียด
นั่นแน่ไอ้สัตว์เดี๋ยวกูตามพวกกูมาก่อนมึงโดนแน่ ตื่นดิ
วิ่งวิ่งวนบ่อไม้วิ่งวนบ่อ
มันมีจับผมไม่ดีมันวางจับไว้ที่พื้น
เปลี่ยนบ่อย้ายฝั่ง
นี่ไงนี่ไง
เอ้ย
โอ้ยมาชุบไม่มาเปิดชุบตรงพระอะ
โอ้ ย หมดแล้วชุบผม แล้วใครมายิงผมไอ้แฟดยิงผมโอ้ยแหลกโอ้โหตายเลยแหลกทีเดียว
พี่เวทยิงใครอยู่อะยิงพระเหรอ
พระ
เยี่ยมมันโคตรถึก
โอ้